ชีวิตมีขึ้นและก็มีลงเวลาขึ้นอย่าหลงเวลาลงอย่าท้อจงฝากชีวิตไว้กับสติและปัญญาอย่าฝากไว้กับโชคชะตาที่มองไม่เห็นเป็นธรรมดาที่ช่วงหนึ่งของชีวิตที่เราจะรู้สึกแย่แต่ขออย่าท้อแท้เพราะคงไม่มีใครที่จะแพ้ได้ทุกวันข่าวลือมักถูกสร้างโดยคนที่เกลียดส่งต่อโดยคนไม่คิดและถูกเชื่อโดย คนหูเบาผิดน้อยผิดมากไม่สำคัญสำคัญว่าสำนึกผิดหรือเปล่าครั้งหนึ่งที่ผิดพลาดอาจทำให้มีมีโอกาสได้แก้ไขคิดก่อนที่จะทำอะไรลงไปจะได้ไม่ต้องมาเสียใจในสิ่งที่ทำไม่มีความสำเร็จใดที่จะไม่ใช้ความพยายามและเวลาความลำบากที่เกินทนจะหลอมคนให้ทนทานอย่าทิ้งความฝันเพียงเพราะรู้สึกว่า มันไกล ถ้าไม่ลองเดินไปแล้วจะรู้ได้ยังไงว่าไกลจริงอย่าคาดหวังกับสิ่งที่มีชีวิตอย่ายึดติดกับสิ่งที่มีวันดับสลายอย่ายอมแพ้หากยังมีลมหายใจอย่าประมาทมากไปกับใจคนคืนที่ท้องฟ้ามืดที่สุดเราจะเห็นดาวได้ชัดที่สุดแล้ววันใดที่เราทุกข์ที่สุดเราจะได้เห็นว่าใครรักเราที่สุด ข้อดีของวันที่เราอ่อนแอที่สุดคือเมื่อมันผ่านไปได้มันจะกลายเป็นวันที่เราเข้มแข็งที่สุดเช่นกันวันนี้ท้อไม่เป็นไรขอใจสู้พรุ่งนี้ยังมีอยู่ให้แก้ไขมีความหลังเป็นบทเรียนใช้สอนใจอนาคตวันข้างหน้าเป็นอย่างไรอยู่ที่เราบางครั้งเรามองหาสิ่งที่ขาดจนพลาดสิ่งที่มีและบางครั้งก็เฝ้าหาสิ่งที่ดี จนทำให้สิ่งที่มีนั้นหายไปอยากรู้ตัวตน ต้องทนดูใจอยากรู้ใจใครต้องใส่ใจคนอยากรู้นิสัยอย่าพึ่งร้อนรนเพราะคนทุกคนรู้หน้าไม่รู้ใจวันหนึ่งคุณจะกลายเป็นประสบการณ์และความทรงจำของใครบางคนดังนั้นจงทำดีต่อผู้คนเสมอในขณะที่คุณยังมีโอกาสสิ่งที่ย้อนไม่ได้คือเวลาสิ่งที่หนีไม่ได้คือความตา